สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ทำการรื้อแบบแล้วนะครับ ลุงชัยอยู่ฝั่งโน้นครับ อู้ โหอันนี้ได้หนาดีเด้
บอกให้แล้วเทขึ้นอีกเด้ ผมบอกนะสู้นะสู้เทหน่อยโพดว่ะ
อันนี้หนาอันนั้นบาง
นะสู้เทหลายขึ้นอีกเลยว่ะ
อันนี้บางนี่
เออแล้วเทหน่อยโพด
สองช่อง
เลยบอกว่านะสู้เทหลายหลายเทมันได้ อย่างน้อยๆมันได้ตำตัวล่าง แล้วเทบางโพด นะสู้แล้วขึ้นเทเราก็ได้ คือบอก
เปี้ยเลย
เพราะว่ามันหนาเทหนามันบ่ผิดอยู่พี่มันแข็งหนาแข็งแรงครับ
ยิ่งหนายิ่งแข็งแรง
ที่แรกผมก็บอกเพิ่นผมบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเท
ไม่อันนี้ถ้ามันแห้งแล้วมันก็เกาะกันหมดแล้วเนาะ
ครับมันอยู่ครับพี่บ่เป็นหยังอยู่
ตัวเนี้ย
พูดถึงว่าถ้ามันเฮาเทยังไงมันก็งามนะครับ มันดูแข็งแรง มันดูแข็งแรง
วันนี้จานชูกลับบ้านครับน่าจะไปดูนา เห็นหน้าไป
เห็นแล้วโอ้ยอย่างงามเลยงาม
งามบ่ ดี
ครับ งามมากเลย
เฮ็ดบ่ พี่นายเฮ็ด
โอ้ยผมมีปัญญาไงพี่เอ้ย
ฮะ
ผมมีปัญญาไหน มันลงเน็ตหน้ามันต้องลงทุนหลายเลยมัน
เอา
นี่
ก็เฮ็ดแบ่งกันตัวเนาะ
แบ่งกันอยู่มันต้องลงทุนเลยลูกพี่
เอา
พอลงเฮ็ดหน้าเนี่ยโอ้อย่างน้อยก็ต้องมีเงิน
บอกให้ทำแต่นาผม
โอ้
นาผมมัน7 ไร่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้ เพราะว่ามันลง
ประเมนเฮ็ดทั้งเมิดมันเท่าไหร่19 ไร่บ่พอ
พ่อว่า
20บ่
21 ไร่
เออ21 ไร่แล้วในอันนั้นมัน
โอ้งามเขางามครับ
ตรงนั้นมันเป็นแหล่งน้ำเด้ เป็นแหล่งน้ำเลยเป็นแอ่ง มีน้ำไหลบ่
อันนี้ก็ลูกพี่
ไหลอยู่หันไหลบ่แห้ง
ไหลบ่แห้งครับน้ำมันบ่มีฝนบ่แห้งนะลูกพี่
เรื่องไหลมันไหลอยู่แล้วไหลบ่
วันนี้เดี๋ยวจะให้ลุงชัยไป หาตำแหน่งแนวเสาโรงจอดรถแล้วครับ
ไปตัดเอาไม้นั่นด้วยลูกพี่
ไม่ยัง
เอาไม้อยู่ข้าอยู่หน้า ไม่เห็ดเป็ก
มาอยู่ค่ะ
พ่อบอกไปตัดเอาฟังหน้าเนี่ยพอดีต้นน้อยๆทำพ่อตีเป็กนะ สัก9 ต้น 10 ต้น
ไปตัดวะ ขับรถไปตัด
ไปตัดเอามาเป็ก พ่อบอกไปตัดเอาทั้งสาผมพ่อพาไปเบิ่งอยู่ พ่อเหลือเฟือ
บ่ถ้ามัน ถ้ามันบ่ได้ใส่หลาย ก็ตัดเอาของเฮาก็ได้ที่มันอยู่ข้างตาน้อยมอง
เออมีอยู่
มันเห็ดมันเกิดเองนั่นน่ะ
โอ
มอง้คล้องเข้าไปนั่นน่ะ
เออ
มันก็บ่ได้ใส่หลายมันสิผมสิใส่ประมาณสักแขนหนึงนี่แหละพ่อแขนหนึงมันสิใส่อยู่
มันหลายอยู่มันหลายต้นอยู่ซ้ำที่ซ้ำแขน
พอดีละ
ประมาณนี้
เออครับ เพราะว่ามันสิ
นั่นน่ะอยู่ฟากตาอยู่ข้างตาน้อยนั่น
มันพุ่นเด้
ไอ้ที่จะไปขุด หลุมเพื่อที่จะ ลงเสาโตหม้อไว้นะครับ
ฮะมีอยู่แม่มี
เพราะว่า เจ้า SK045 เขาซื้อแล้ว แล้วพุ่งกีผมก็เปลี่ยนใส่คันนั้นแล้วผมก็เลยอยากขุดแล้วก็เอาเสาลงให้เรียบร้อย ให้ลุงชัยไปหาตำแหน่งหลุมเสาให้
ก็บ่ทันได้เคาะออก
จะเอา เสาเข็มลงหลุมให้เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่ารถ เดี๋ยววันนี้ช่างน่าจะมาทำการถอดเอวนะครับวันนี้ ช่างมาทำการถอดเอว ฮิตาชิ GX 120-2 กับ เจ้า Mark II นะครับ XK045 นะครับช่างมาจากโคราชครับ ก็เลยให้ลุงชัย
เอาเลยเนาะ
ไปหาตำแหน่งเสาให้ก่อน จะได้ขุดวางให้เรียบร้อยครับ ให้จะได้วางเสาเข็มก่อน ค่อยมาทำตัวนี้ต่อ โอ้โห มีเอ็นกลาง อันนี้เผื่อไปแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
นี่
เจอแล้วครับ เจอแล้ว นิดเดียว มีปัญหา เดียวนิดเดียว ออกแล้ว ผมทำประตูไว้ ผมปิดประตูไว้เพราะมัน ย่ำให้ออกบ่อยากออกเด้ ย่ำบ่อยากให้ออกก็เท่หน่อยๆอยากแงะอยากแก้อาย
ลุงชัยไปดูปลาเมื่อเช้าได้กี่ตัว
ได้ปลาเข็งตัวเดียว น้ำบ่ไหลลูกพี่ถ้าน้ำไหลโอ้ยหมดแล้วครับแม่น
ได้ปลาเข็งตัวเดียว มันต้องน้ำไหลแรงๆหน่อย
แม่นครับปลาหมองหันเป็นตะไหลแห้ง
เออ
แต่ว่าน้ำมันบ่ทันไหลครับบ่ไหลแห้ง โอ้ยนั่นมันบ่ท่านมีน้ำไหลบ่ปานใดครับ พ่อก็เอาไปปิดปากท่อไว้เอาน้ำเขาหน้าน้ำนะ
อ๋อ
ให้น้ำมันไหลเขาหน้า แต่ว่าเขา
น้ำในหน้าบ่ทันหลายติ
มันก็มีแต่มันบ่ทันหลายแต่ว่าเขาโอ้งาม
บ่
งามสูง
ตอนแรกมีแต่หญ้าเด้
โอ้ยงาม
ตอนมันแล้ง
ไปนั่นแล้ว มันเริ่มสิท้องแล้วนี่ลูกพี่มันเริ่ม
งามกว่าปีที่แล้วบ่พอ
ใช่กว่าปีที่แล้วอยู่ปีนี้
บ่ โอ
มันท้องมันเริ่มท้องแล้วเริ่มสินั่นแล้วเขา
้ บ่
เขามันเริ่มแหลมแล้ว
ครับแมน เริ่มแหลมแล้วเริ่มแหลมแล้วเริ่มสวยแล้ว เขาก็ว่าเริ่มสวยแล้ว พ่อกินเขาวะ แม่กินเขาแล้ว
กินข้าวไปลุงชัย
นั่นแหละเล่นอยู่ตรงนั้น
อื้อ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 
นี่
วันนี้เหมือนแห้งดีเนาะ
นะ
แห้งดี เปียเลย ขั้นตอนต่อจากนี้ทำอะไร
ฮะ
ขั้นตอนต่อจากนี้ทำอะไร
ตัวนี้ก็มองได้ที่ว่ามันนี่ก็เอาแยกน้อยๆไล่ออกอะ
เอาแยกเห็นหยังบ่แม่นจะฉาบอยู่แล้วบ่
ถามอยู่แต่ว่า
มันฉาบหนาบ่ซ้ำนี้บ่
มันสิถามนะพอนะพี่ก็แยกบางๆออกแยกให้มันเรียบๆจังซี่นะเอาไปจับเสียมตัวนี้ออกมา
อ๋อ จับเสียม
ก็แล้วก็ลือไม้ตัวนี้บ่ทันลือเอาไปกอก่อน
เอาไว้กอก่อน
แม่นครับ เพราะว่าผม
ตัวนี้มันบ่ทันได้อันนั้น
เอากอให้มันนั่นก่อนครับเดี๋ยวเราไปรื้อมันง่ายเพราะว่าไม้เราบ่ได้ไปใส่
ไปใส่ตัวอื่นแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นก็มันก็เอาไว้ได้
พอแล้วจังค่อยลื้อเพราะว่า
แม่นครับ
มันจะได้แข็ง
มันบ่ได้ไปใส่หม้องอื่นแล้วถ้าสมมุติว่าคือตัวก่อนแล้วเราได้รื้อดิเราต้องเอาไปใส่ดิเราจำเป็นต้องรื้อ
โอ้ตัวนี้แข็งแรงดีเว้ย เนี่ย เหมือนจะแข็งแรงดี
รื้อ
มันบูดอ่ะ
ว้าข้างในมันยังหนาเลยบัดนี้ มันฉาบอย่างหนาเลยนะเนี่ย ดูความหนา
มันไอ้แตกออกมาว่านนะไอ้กิบมัน น้อยแล้วที่นี่พอมันไปอากิบ พอตอนดันน่ะมันดัดใส่ไม้บางๆ พอตัวนี้ไม้มันหนาปุ๊บมันก็ไอ้เนี่ย มันก็เลยนี่ตัวนี้ก็จะได้แยกออกกัน
ยังหนาเลยเนาะ
ครับ
ดู
แยกออก
แข็งนะ
มันแยกว่ายากเลยครับโอ้ แยกเข้าใส่ดอกก็แยกออก
ดูวันนี้วะ ทำไมลมเยอะจังเลย หินเยอะเกิน
หินหลาย ใส่หินหลาย
แต่บ่เป็นอย่างเนาะแบบนี้
บ่ครับ บ่เป็นหยังครับลูกพี่ ใส่หินหลาย
ฉาบปูนเข้าไปมันก็อัดเข้าไปแล้วเนาะ
เบิดเลยครับ
มันย่ามมันก็อัดเข้าไปตัวมันย่ามเฮาสาบ หูน้ำหยังมัน เป็นหูไว้มันก็ สาบเข้าไปมันก็อุดอุดอุดมันก็แข็งแรง
หาแนวหา
เดี๋ยวลุงชัยจะไปหาแนวผัง โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
ถ้าเขาใส่ไอ้เอ็นมันเปลือง